ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่ในรายการเพื่อทีมที่ดี เอฟีฟ่าอะไรสามเสียงที่ดีแบบไหนครับ ก็วันนี้จะมาเปิดของครบรอบ สองปีฟีฟ่านะครับซึ่ง ก็เก็บไว้นานแล้วนะครับวันนี้มาไอดีเพื่อนนะครับไอดีเพื่อนเราอย่าไปบอกเขารู้เป็นไอดีเพื่อนเลยเดี๋ยวมาเปิดกล่องก่อนเลย ไอดีเพื่อนนะครับไอดีเพื่อนไอดีเพื่อนนะไอดีเพื่อนคือ ยังไม่ได้ขอครับอยู่ๆก็เข้าเลย เราก็จะเปิดกล่องกันก่อนเลยนะไอดีเพื่อนนะนี่พูดดี นี่ของจำเป็น มันมันไม่ค่อยเข้าโอ้โห ก็มันไม่ค่อยเข้าก็เลยเข้ามาแล้วรู้รหัสไปแล้ว ก็เลยเข้ามาอยู่กับผมก็เดินไม่ใช่ผู้ใด กลับมาแล้ว อืมอืมการ์ดไปไหนหมด มาการ์ดไม่มามาที่ ดับเบิลยู ซี หนึ่งสองสาม ชัวร์ นั่นไง top สองร้อยมันเป็นเล่นไปขอวนอีกที กดที่เลขหนึ่งปึ๊บออก top สิบมาผมเคยเปิด top สิบมา ตอนไอดีตัวเองอ่ะนี่ไอดีเพื่อนไง ไอดีเพื่อนยังไงล่ะไอดีเพื่อนไอดีเพื่อน เพื่อนขอโทษ คุณจำเอ่อคนที่คุยกับผมในคลิป Skype ตอนเมื่อสองปีแล้วตอนนี้ไอดีมันเลย ลองไป search ดูได้นะ อือหือ ดีการ์ดโผล่มา ใบเดียว เปิดใบนี้ก่อนไปชิวๆนะเพื่อน ชิวๆนะ ชิวๆเพื่อน ชิวๆ เก็บครบรอบสองปี นี่ไม่ได้เงินยังไม่ได้สักบาท ส่วนแบบนั้นสักยี่สิบตัวนะยี่สิบตัว ออกอาร์โตโรมีดาวนี่เลิกบอกเลยปิดไฟนอน เฮ้ยเพื่อนเว้ยเดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้แล้วกันบล็อกบาร์โอ้หวังสูงแล้วกัน บล็อกบาร์ ดืนดื้อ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 
ในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา
มาบล็อกบาร์มาแน่ ขอแสงขอแสงสีเหลืองๆอะทองทอง วนอีกทีวนอีกทีวนอีกสองที หนึ่ง
พาณิชย์ธนาคารธนชาตโทรศูนย์สอง
ฟึบ
หนึ่งศูนย์แปด
โอ้
เก้าเก้าเก้ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ไหนเนี่ย เดรัสซิอื
ชีวิตที่
อ
จะอยู่กับเรา
เพื่อน วนทั้งสองทีใบเนี้ยบอกเลยแสงมาแน่นอนแสงสองปีมาติด ทำไมสองปีมันช้ำใจเหลือเกินเนี่ย อือหือดูตัว เอาละ อือหือ ของแรเลย
ให้สังเกตอาการเริ่มมีอาการคลื่นหรือว่าซึมเศร้านั่งนิ่งเกินไปครับนั่นคือ
เอาละเพื่อนเพื่อน
ผู้ป่วยจิตเวช
เพื่อนเราขอโทษเพื่อน
การจัดซื้อจัดจ้างรถไฟฟ้านะเลี้ยงกันหน่อย
นับ ขอเหอะแสงมาจะได้ไม่เจ๊งหนึ่งสอง สาม เออ ไปเจ๊ง ไม่เจ๊งอยู่นะของฟรีแต่แบบไม่ได้เลยเลยอ่ะ วาย ทำไมไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย ฮะ
ขออนุญาต เปลี่ยนชุดใหม่ นะฮะเพราะว่า
ไม่ได้อะไรเลยจริงๆเหรอ
หลายคนบอกเหมือนสินแสเหลือเกิน
ดูดูนะครับที่เปิดได้เมื่อกี้หกแสน ล้าน ล้านสี่ล้านสาม
เปลวไฟสีอะไร
โอ้
ที่สุด เนี่ยผมบอกเลยว่า ทั้งหมดนี้ใน
โอเคครับสวัสดีก็ขอลาทุกท่านไปก่อนตอนนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปสาย เจ๊งครั้งหน้านะจ๊ะครบรอบสองปีครั้งนี้ก็เน่านะไอดีเพื่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าทั้งนั้นเลย ที่งู ใครเป็นลูกอนุ